สวัสดีครับนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง วงกลมและวงรีนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้คือวงกลมและวงรีนะครับ เอานะครับนักเรียน ทุกคนนะครับดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนบอกวงกลมและวงรีได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับนักเรียน นักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับวงกลมนะครับ นี่คือภาพวงกลมนะครับ ทุกภาพที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับที่เป็นตัวอย่าง ก็เป็นรูปวงกลมนะครับมันจะเป็นลักษณะ แบนเรียบ ไม่ได้เป็นทรงกลมเหมือนกับที่เราเรียนมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือวงกลม เดี๋ยวนักเรียนดูต่อนะครับวงกลมนะครับ นักเรียนรู้จักไหมครับอันนี้คือ ภาพวาดนะครับวาดวงกลมแล้วก็ระบายสีเป็นสีต่างๆนะครับ ต่อมาครับ รู้จักไหมครับนักเรียน ครับเก่งมากครับทุกคนรู้จักหมดเลยตัวนี้คือภาพนาฬิกา ต่อมาครับ เป็นสีเป็นสีเป็นสีแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งนะครับอันนี้เราเรียกว่าแผนภูมินะครับ แผนภูมิวงกลม ตัวต่อมาครับนักเรียนรู้จักไหมครับ ครับเก่งมากครับ เป็นล้อรถนะครับ ส่วนตัวสุดท้าย ชอบไหมครับ ครับเป็นขนมเราเรียกว่าโดนัทอันนี้ก็เป็นวงกลมนะครับ อันนี้คือวงกลมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู รูปวงรีนะครับวงรีเห็นไหมครับที่คุณครูให้นักเรียนดูนะครับ ทุกภาพเลยครับที่คุณครูขึ้นนักเรียนดูจะเป็นวงรีนะครับ เห็นไหมครับไม่ว่าสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวหรือว่าเป็นเส้นขอบสีดำได้เห็นท้องฟ้านะครับอันนี้เป็นวงรีนะครับ เอาดูนะครับ วงรีนะครับเรียนรู้จักไหมครับอันนี้ ครับเป็นกรอบของ รูปนะครับเป็นกรอบรูปต่อมาครับ อะไรครับ ครับถูกต้องครับเป็นกระจกครับ อันนี้แหละครับ เป็นกล่องขนมถูกต้องครับนักเรียน รู้จักไหมครับ ครับจานครับ เอาไว้ใส่อาหารหรือผักผลไม้นะครับจาน ส่วนตรงนี้ เป็นอะไรครับ ครับ เป็นโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะ ทานข้าวอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นโต๊ะนะครับเป็นรูปวงรีนะครับ อันนี้คือวงกลมและวงรี อันแรกที่ขึ้นมาคืออะไรครับ จานสี ต่อมาครับ สระน้ำ อันนี้นะครับรู้จักไหมครับ ครับ อันนี้เขาเรียกว่าป้ายจราจรนะครับ อันนี้ครับทุกคนรู้จักอยู่แล้วบางคนก็ชอบรับประทานด้วยคืออะไรครับครับถูกต้องครับไข่ นะครับอันนี้คือวงกลมและวงรีจานสีเป็นวงกลม สระน้ำเป็นรูปวงรีป้ายจราจรเป็นรูปวงกลมไข่เป็นรูปวงรีนะครับ สรุปนะครับ วงกลมและวงรีมีลักษณะต่างกันนะครับ วงกลมมีรอยพับครึ่งหลายเส้นแต่ละเส้นยาวเท่ากัน เห็นไหมครับนักเรียนดูนะครับวงกลมจะมีรอยพับครึ่งหลายเส้นแต่ละเส้นยาวเท่ากัน วงรีมีรอยพับครึ่งสองเส้น และสองเส้นนี้ยาวไม่เท่ากันเห็นไหมครับวงรีพอนักเรียนพับแล้วพับครึ่งก็ได้สองเส้น แต่ละเส้นยาวไม่เท่ากันเห็นไหมสองเส้นนี้ถ้าวงกลมพอพับครึ่งแล้วได้หลายเส้นแต่ละเส้นยาวเท่ากันอันนี้คือสรุปนะครับ อันนี้คือใบงานที่คุณครูให้นักเรียนทำนะครับ เพื่อทดสอบความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยขนาดไหนอันไหนเป็นวงกลมอันไหนเป็นวงรีนะครับรูปใดบ้างเป็นวงกลม รูปใดบ้างเป็นวงรีสังเกตวงกลมกับวงรีเป็นรูปที่ไม่มีด้านและก็ไม่มีมุมนะครับนักเรียนจำให้ดีนะครับ แรกๆที่เราเรียนมามีด้านและก็มีมุมแต่พอมาเรียนวงกลมกับวงรี จะไม่มีด้านและก็ไม่มีมุมนะครับ อันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปวันนี้สวัสดีครับ